อ๋อโทษทีครับโทษทีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึง
คุยคุยครับ
กิจกรรม igniteThailand นะครับ ครั้งแรกในประเทศไทยต่อจาก Ignite บี เค เค นะฮะ ก็เป็นกิจกรรมเดิมก็คือเชิญคนที่มีชื่อเสียง คนที่มีประสบการณ์ต่างๆ นานามาถ่ายทอดทัศนคติประสบการณ์ความคิดในทางบวกให้กับผู้ฟัง สิ่งหลักๆในกิจกรรมนี้ก็คืออยู่ที่การฟังไม่ใช่อยู่ที่การพูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฟังแล้วเอาไปได้ประโยชน์ไปเกิดแรงบันดาลใจไปเกิดความคิดเห็นต่างๆ และไปเกิดแรงบันดาลใจที่สำคัญในชีวิตเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ทีนี้เราเข้าไปดูในตัวงานกันดีกว่าว่า วันนี้ในงานมีอะไรกันบ้าง ตรงนี้เป็นป้ายนะครับ ป้ายนะเนี่ยป้ายทางเข้างานเลยครับ ตรงนี้เป็นทางเข้างานนะครับ คนมาร่วมงานเยอะมากๆฮะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในงานแล้ว เข้ามาปั๊บก็จะเจอบูธลงทะเบียนอันดับแรกนะครับ มีคนกำลังรอลงทะเบียนเพียบเลยฮะมุมนี้ก็จะเป็นมุม test ลงทะเบียนของ วี ไอ พี ด้านหลังก็จะมีถ่ายที่ระลึกเป็น Facebook เป็น Twitter นะครับ บุกพลังบวกเปลี่ยนประเทศไทย โอ้โห มีกิจกรรมมากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมทางบวกอันหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังเดินผ่านบูธลงทะเบียนหน้างาน ซึ่งจะมีเรียงรายตามหมายเลขรหัสนะครับ
นี่ไงอยู่นี่
<laughs> ส่วนด้านหลังก็จะเป็น backdrop แล้วก็เราก็จะเดินเข้ามาในงาน บริเวณงาน เราก็จะเห็นคุณหนุ่ยอยู่บนเวทีตอนนี้กำลังคุยกับคนที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นมุมของสปอนเซอร์นะครับ มีน้ำใบบัวบกแก้ช้ำในนะครับ น้ำดื่มฟูจิ ขนมปังกรอบ มีแซนด์วิชและมีขนมปังนะครับ ทางด้านหลังงานก็จะมีกล้องหลายๆจุดเลยทีเดียว ทางฝั่งนู้นก็มีนะครับ มีของทานเล่นเหมือนกัน อ่า เราไปดูกันดูว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามาอยู่ในบริเวณงานแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นอยู่บริเวณงานด้านท้าย ตอนนี้คุณหนุ่ยอยู่บนเวทีกำลังคุยกับผู้ที่เข้าร่วมงานทุกคน แต่ว่าคนยังค่อยๆทยอยกันมา เพราะว่ารถติดมากเลย ตอนนี้มาดูของกินกันต่อ นี่ครับของกินฮะ อันนี้เป็นไอติมนะครับ แล้วก็ถัดมา อ่า น้ำใบบัวบกอีกแล้วนะครับ ใบบัวบกสามบูธเลย แล้วก็ไอติมบูธที่สองฮะ โอ้โห
ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับณร้านกาแฟวาวีนะครับนะใครได้ไปนะครับในวันนั้นทวิตเตอร์ฟอร์ไทยแลนด์ได้ไปไหมครับเห็นบอกว่าไปกันเยอะมากเลยใครได้ไปไหมครับ ตั้งใจฟังคำถามดีๆนะครับใครได้ไปเอามือลงครับนะไปกันหมดเลยนะครับโอ้โหสุดยอ สามท่านจริงฟังถูกไหมครับเนี่ย เข้ามาขนาดนั้นเลยทีเดียวและมีคุณรักนำมาบูลนะครับจะมาพูดเรื่องแอนิเมชันส่งผ่านกำลังใจนะครับนายแพทย์จอมคุณช่วยนะครับจะพูดเรื่อง
ครับก็เป็นการบันทึกนะครับบรรยากาศของ
คุณสราวุธสวัสดิ์คุณยุค
การ มากิจกรรมมางานซึ่ง
นักเขียนที่กำลังโดดเด่นมาก
ทุกๆคนก็คาดหวังว่าจะได้มา
มีหนังสือพ่อแม่ลูกล่า
ดูได้มาฟัง
นะครับเป็นแอนิเมชันสายไปถึงทุกรัฐของโลก
อันนี้เดินกลับไปที่ด้านท้ายของงานนะครับ
เล่าเรื่องราวมาได้ สุดยอดมากเลยคุณยุควันนี้จะมา ignite พวกเรานะครับ เรื่องความงามใต้หัวนมซ้าย
ตอนนี้ก็เดินหาคนที่รู้จักนะ
ใต้หัวนมซ้าย
คนที่รู้จักของเราไม่รู้มีใครบ้างนะครับตอนนี้
ก็ได้นะครับ
แต่ว่ากิจกรรมของ
ความงามใต้หัวนมซ้าย
โอ้คันคอเลยทีเดียว โอเค
ดร
อันนี้เป็น
สอรัตน์นะครับ
อันนี้เป็นบูธแจกฟรีนะครับของ iFox Air Card พิตตี้น่ารักมาก นะครับแล้วก็มีการแจกฟรีเห็นๆนะฮะ นี่ครับ ผมก็ลงทะเบียนแล้วนะฮะอยู่หมายเลขสองนะครับเรียบร้อย นี่ครับสปอนเซอร์ใจดีนะฮะ เอาละครับ อ้าวมุมนี้โอ้โหเครือข่ายพลังบวกรวมหน้าบวกบวกทั้งหลายนะครับ
มีคุณรองศาสตราจารย์ดรปริญญาศาสตร์นะครับ
เต็มไปหมดเลย สรุปก็คือตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศงาน igniteThailand อย่างเต็มตัวนะฮะก็เป็นที่สนุกสนานสวัสดีครับ <laughs> แล้วก็เฮฮากันมากเลยนะครับโอ้โห ทางนู้นกิจกรรมคือฮา เราก็คงจะได้ฟังไอเดียดีๆอีกเช่นเคยในวันนี้นะแล้วก็ไปฟังกันอยู่ในนู้น ใน YouTube ใน เว็บไซต์ในสื่อต่างๆทางอินเทอร์เน็ตที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะว่าโลกในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เราติดต่อกันด้วยโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กกันแล้วนะครับสามารถที่จะติดต่อหากันได้โดย ไม่มีขีดจำกัดสามารถที่คลิกนิดเดียวในการที่จะเป็นสมาชิก Facebook เป็นสมาชิก Twitter เป็นสมาชิก YouTube และล่าสุดก็คือคลิกนะฮะ หลายๆอย่างก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กกับโลกจริงที่เรายืนอยู่นี้มีกิจกรรมที่เกิดจากโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กมายังโลกปัจจุบันโลกจริง โอ้โหสุดยอดนะครับอ้าวตอนนี้เรามาถึงนี่แล้วครับสมาชิก เอ็ม ทู เอ็ม อาร์ ที เอช นะครับ
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวรอรอ
นี่ครับ เจอแล้วครับหนึ่งท่านนะครับ
<laughs>
Twitter for Thailand นะครับ
ครับผม
อ่า เป็นไงครับงานวันนี้
อ๋อดีดีครับผมตั้งใจจะมาฟังเอ่อไอเดียอะไรเงี้ย
อยากฟังใครมากที่สุด
อยากฟังใครมากมากมากที่สุดเหรอครับ เออทุกคนเลยดีกว่าผมว่า
ทุกคนเลยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ ครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเคยมางานงานนี้งานครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอฮะ
ครั้งแรกครับ
เพราะเพราะว่า Ignite Bangkok คราวที่แล้วยังไม่ได้เคยไป
เออใช่ครับเพิ่งมาครั้งแรกเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าอยากอยากฟังทุกคนแหละเพราะว่าคิดว่าแต่ละคนคงมีของดีๆมาปล่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เสน่ห์ของมันมันอยู่ที่พูดห้านาที
ครับ
มีสไลด์ยี่สิบชิ้น
ครับ
แล้วเวลาพูดแค่ห้านาที
โอเค
ทุกคนพูดแค่ห้านาทีหมดเท่ากันทุกคนเลยจะต้องควบคุมเวลาให้ได้แล้วก็ต้องจบเรื่องให้
ครับ
ให้ฟังให้อยู่ภายใน ห้า นาที เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบคนแล้วก็ไม่เกินชั่วโมง
ครับแจ๋วเลย
เดี๋ยวคงจะได้ดู
ครับ
ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ในอนาคตน่าจะสนุกนะฮะ
ครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ประกาศโดยชัดเจนเป็นสีแดงส่วนเบอร์จะเป็นสีเหลือง
โอ้โห ตอนนี้มาอยู่ใกล้ๆคุณนพจักรนะครับ
เวลา
สวัสดีครับ
วันนี้จะเป็นการพูดครั้งแรกในรูปแบบ Ignite ยี่สิบสไลด์สไลด์ละ สิบห้าวินาทีทั้งหมดห้า นะครับจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวติดตาม
โอ้โห พลังบวกนะครับ
ช่วงนี้ผมมี เอส เอ็ม เอส นะข้อนำเสนอพิเศษนะครับส่งตรง
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะฮะ